พี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการปลูกมะเขือเทศนะครับเพื่อสร้างรายได้ในครอบครัวนะครับเล็กๆน้อยๆอ่าเนี่ยผมเก็บมา สองสาม วันนะครับก็ได้เงิน สามร้อย ห้าร้อย หรือเป็นครั้งละพันนะครับต่อครั้งนะครับเนี่ยการปลูกมะเขือเทศเนี่ยหนึ่งเราสามารถปลูกกินเองที่บ้านก็ได้เพราะประโยชน์ของมะเขือเทศนะครับมีมากๆวิตามินซีสูงนะครับรวมไปถึงมะเขือเทศสายพันธุ์นี้นะครับมันสามารถทานสดได้นะครับที่เห็นเนี่ยมีทั้งสีแดงสีเหลืองและสีเขียวเนี่ยมันเป็นของสายพันธุ์นะครับโดยเฉพาะสีเขียวเนี่ยอันนี้คือสุกแล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับรสชาติก็จะคล้ายๆกันแต่มันจะมีลักษณะความหอมนะครับความหวานความเปรี้ยวเนี่ยแตกต่างกันอยู่มันเริ่มให้ผลผลิตแล้วโดยที่ผมปลูกกลางแจ้งให้ดูมีวิธีการยังไงปรุงดินยังไงนะครับผมจะมาให้แล้วคุณสามารถต่อยอดทำตามได้เลยส่วนแปลงนี้นะครับก็จะเป็นการปลูกมะเขือเทศในโรงเรือนนะครับแต่ตอนนี้นะผลผลิตนะครับมันเก็บมายาวนานแล้วนะครับหลายเดือนแล้วมันก็จะเริ่มวายแต่ถามว่ามันเก็บได้อีกเป็นเดือนนะครับ เนี่ยถ้าดูแลกลับมารียูสนะครับทำสาวก็ได้อีกเนี่ยแต่พี่น้องเห็นแดงๆอย่างเงี้ยครับ ผมเพิ่งเก็บไปนะครับเมื่อวานนี้เอง นะครับ เราอยากให้มันสุกเต็มที่สุกคาต้นนะครับแต่ถามว่าบางครั้งเนี่ยผมก็จะเก็บลูกที่มันสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปบ้างเพราะว่ามันจะมีรสชาติเปรี้ยวกินสลับกับหวานๆเปรี้ยวๆนะครับมันอร่อยเห็นไหม ผมเก็บเป็นประจำตรงเนี้ยใครที่ติดตามคลิปผมนะครับ ก็จะเห็นอยู่แล้วแล้วรวมไปถึงนะครับมันจะไม่ได้สุกครั้งเดียวนะครับเห็นไหมในช่อนึงอ่ะโดยธรรมชาติเนี่ยมันก็จะสุกนะครับลูกนี้ยังเขียวอยู่เลยแล้วก็เก็บเฉพาะลูกอันนี้ไปมันก็เลยเห็นเป็นแบบอ่าเหมือนไม่ดกนะครับเวลาเก็บไปจริงๆอ่ะมันก็จะได้เยอะส่วนผมนะครับก็จะมีทั้งเมลอนด้วยนะครับเห็นไหมครับต้นนี้ลองดูหนึ่งต้นสองเถานะครับในฤดูนี้เมลอนผมจะลูกไม่ใหญ่แต่ผมลองเทสความหวานนะครับ รสชาติคือดีมากเลย รวมไปถึงตรงที่คุณเห็นในอ่าไม่เห็นแบบว่างๆเนี่ยตอนนี้ผมเริ่มเริ่มปลูกต้นเล็กๆไปแล้วนะครับต่อไปก็จะมีมะเขือเทศตรงนี้ยาวไปแล้วผมก็จะขยายเพิ่มเพราะว่า เราได้เคล็ดลับวิธีการปลูกแล้วมันตอบโจทย์นะครับผลผลิตเนี่ยถือว่าลูกใหญ่นะครับลูกไซส์ดีแล้วรสชาติผมชิมเนี่ย อ่า ผมว่าดีกว่าในโรงเรือนด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าแดดมันเต็มที่แต่มันจะมีปัญหาเรื่องการปลูกเนี่ยมันไม่ง่ายอยู่แล้วเพราะว่าโรงเรือนเนี่ยมันจะมีนะครับมุ้ง ปกป้องพวกแมลงนะครับได้ดีแต่ข้างนอกเนี่ยเราต้องสู้แล้วสู้กับเขายังไงนะครับแต่ข้อดีก็คือว่ามันไม่มีต้นทุนเรื่องค่าโรงเรือนนะครับเมื่อเราปลูกไปเนี่ย เราสามารถนะครับถ้ามันปลูกง่ายแล้วต้นทุนถูกลูกค้าของเราเนี่ยที่กินมะเขือเทศชอบมะเขือเทศนะครับเราก็จะสามารถเพิ่มผลผลิตให้ได้นะครับตามความเหมาะสมก็จะทำให้นะครับคนกินเนี่ยอยู่กับเราได้ ยาวๆนะครับแล้วก็ปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีทำยังไงบ้างเริ่มต้นการปลูกมะเขือเทศนะครับเพื่อจำหน่ายหรือกินเองภายในบ้านนะครับถ้าปลูกกินเองภายในบ้านสามารถปลูกในกระถางใหญ่นะครับเราไปรดน้ำเนี่ยมันจะสุกเรื่อยๆโดยเฉพาะการปลูกแบบอินทรีย์นะครับโดยไม่ใช้การเร่งเนี่ยมันจะสุกจากลูกที่มันโตก่อนสายพันธุ์นี้นะครับเป็นสายพันธุ์ซอลาริโนนะครับปกติเราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับการปลูกพืชโดยการใช้เมล็ดนะครับแต่ตัวนี้ก็คือ จากกิ่งปักชำนะครับ สังเกตไหมครับว่า ตาดอกออกมาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ แต่ช่อแรกๆเนี่ยเราอาจจะยังเด็ดทิ้งก่อนนะครับ แล้วเมื่อเช้านี้ผมงดน้ำไปแล้วนะครับ เพื่อเมื่อเราปลูกเนี่ยระบบรากนะครับเขาจะสัมผัสกับดินแล้วรดน้ำมันจะดูดซึมได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของสวนนะครับ ที่เรียกว่าอ่ะวันนี้จะปลูกเรางดน้ำไว้ก่อนนะครับหนึ่งวัน ระบบรากนะครับชอนชัยเต็มมาถึงก้นกระถางแล้ว หรือว่าก้นถุงปลูกแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะย้ายก้าได้เลยนะต้นเมื่อกี้นะครับคือเป็นกิ่งปักชำรุ่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมมันก็จะแตกสมบูรณ์เนี่ยแขนงก็จะออกมาแบบนี้นะฮะเห็นไหม ยอดนะครับเดินได้เขียวเดินได้สวย นี่เลย ถือว่าตั้งตัวได้ดี อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ผมปลูกเหมือนแปลงผักเลยแทนที่ผมจะปลูกผักทั้งหมดนะครับ ผมก็จะปลูกมะเขือเทศเพราะมะเขือเทศนะครับ สามารถสร้างรายได้มากกว่าการปลูกผักนะครับ แล้วก็สามารถเก็บขายได้ตลอดเรื่อยๆนะครับ กว่าต้นเขาจะวายหรือต้นแก่นั่นแหละครับ อันนี้เพิ่งปลูกไปนะครับ แต่ว่าต้นพันธุ์พวกนี้เป็นพันธุ์สีเหลืองนะครับ เนี่ยปลูกไปเนี่ย ตอนแรกมันก็ยังไม่ได้แบบโตสวยหรอก แต่เมื่อ เราดูแลนะครับด้วยกรรมวิธีที่ผมจะให้ไปเนี่ย มันก็จะสามารถติดผลผลิตได้ ถามว่าดกไหมนะครับ มีเก็บกินเก็บขายได้แน่นอนนะครับ นี่เลยครับ ถ้ามีเวลาทำค้างเนี่ยก็จะ สามารถเก็บผลผลิตได้ง่ายไม่ปวดหลังนะครับ แต่ข้อดีก็คือจะประหยัดคอร์สประหยัดเวลา แต่สังเกตไหมครับ ผมจะรดน้ำให้แต่พอดี เพราะมะเขือเทศนะครับเป็นมะเขือเทศที่ ทานสดก็จริง แต่ว่ายังไงก็คือมะเขือเทศเราก็ต้องมีเทคนิคการให้น้ำแต่พอดีนะครับทำให้เขามีรสชาติหวานตามธรรมชาติเนี่ยที่มองเห็นทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือเงินทั้งหมดนะครับมะเขือเทศที่ผมปลูกนะครับ สามารถล้างน้ำนะครับ แล้วก็นำมารับประทานได้เลย เพราะเราไม่ใช้สารเคมีนะครับแล้วทำไมมันจึงสามารถนะครับปลูกได้ เพราะการปลูกมะเขือเทศไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ยากอยู่ แต่ด้วยอ่ะผมมีประสบการณ์การปลูกพืชนะครับ มาบ้างนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในการปลูกมะเขือเทศอยู่แล้วนะครับ จึงทำให้การปลูกมะเขือเทศนะครับ สามารถทำได้ง่ายนะครับ นี่อันนี้เป็นสีเหลือง แล้วก็จะเป็นสีแดงนะครับ รสชาตินะครับ จะดี ตัวนี้กลางแจ้งนะครับ โดนแดดดีให้น้ำน้อย แล้วก็รสชาติจะมีความหวานอมเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวาน สีเหลือง สีเหลืองก็กลมกล่อม กลิ่นมะเขือเทศจะน้อย นะครับแต่ว่าผมก็จะปลูกไปเรื่อยๆแล้วก็สังเกตไปเรื่อยๆว่าฤดูที่ไม่ใช่ของเขา คำว่าฤดูที่ไม่ใช่ของเขาคือว่าปกติแล้วนะครับมะเขือเทศพวกนี้จะนิยมปลูกกันช่วงฤดูอากาศเย็นสังเกตเลยจะมีหลายๆสวนแบบมะเขือเทศสวยมากแต่พออากาศร้อนไม่มีนะฮะแต่เชื่อไหมว่า คนกินมะเขือเทศนะครับยังอยากกินนะฮะไปเรื่อยๆตลอดผมก็จะพยายามหาเทคนิควิธีการนะครับให้สวนผมเนี่ยสามารถปลูกขายได้มีผมอ่ะมีกินตลอดรวมไปถึงการขายเนี่ยมันก็จะสร้างรายได้ให้เราแบบ อ่าหมายถึงทั้งปีอะครับ ทีนี้ผมจะมาลงรายละเอียดในการปรุงดินนะครับ หลังจากที่ผมให้ดูต้นพันธุ์แล้ว การปักชำมันง่ายนะครับ หลายท่านเนี่ยติดตามผมก็จะทราบดีแค่ปักลงในดินนะครับ ระบบรากนะครับก็จะออกมาภายใน สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ถ้าให้ฟอร์มต้นดีๆก็ประมาณหนึ่งเดือนระบบรากจะเต็มถุงเลย อันนี้คือขั้นตอนการปักชำคือเด็ดกิ่งปักชำเด็ดดอกออกนะครับ เหลือใบพอดีเสียบไว้ เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ในช่วงแรกๆ สามวันแรก เจ็ดวันเริ่มโดนแดดตอนเช้านะครับ ก็จะทำให้เขาเนี่ยกระตุ้นให้เกิดรากได้ดีนะครับ ทีนี้ หลังจากที่เรารู้วิธีการแรกแล้วที่เราไม่ใช้เมล็ดกลายมาเป็นใช้กิ่งปักชำเนี่ย และที่เห็นทั้งหมดนะครับ เป็นกิ่งปักชำทั้งหมดเลย เราก็มาเข้าสู่วิธีการที่เรียกว่าการดูแลนะครับ เพราะตัวนี้เป็นส่วนสำคัญ การดูแลของผมนะครับ ผมจะปลูกโดยการ ใช้ปูนมูลสัตว์เนี่ยครับ ใช้ปุ๋ยคอกเนี่ย มูลวัวนะครับ หรือว่ามูลไก่ไข่นะครับ สองอย่างเนี่ยผมมีทั้งสองแปลงเลยนะ ตรงนี้เป็นมูลวัวนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะฮะ ก็เอาน้ำต้นพันธุ์มาปลูกรดน้ำ เป็นการปลูกเหมือนปลูกผักปกติเลย เหมือนปลูกมะเขือปลูกพริกอะไรปกติเลย ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แต่ให้ความสำคัญที่การดูแล เพราะว่าพวกนี้นะครับ ถ้าเราดูแลไม่ดีก็จะมีแมลงรบกวน ผมจะให้น้ำหมักปลาทะเลเนี่ยทุกเจ็ดวัน standard อยู่แล้ว ส่วนใหญ่ก็จะพ่นทางใบ ประมาณประมาณแบบสิบสี่ถึง อ่ายี่สิบเอ็ดวันนะครับ จะมีการให้ทางดินหนึ่งครั้งนะฮะ ก็คือพ่นทางใบมันจะประหยัดหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตรเท่านั้น ไม่ต้องเกินนี้ เพราะว่าให้ไปเนี่ยมันสามารถเป็นธาตุอาหารทำให้พืชนะครับ ออกพืชดก เพราะว่ามันมีไคโตซานนะครับ มีสารที่เป็นทะเลเนี่ยจะทำให้เขาติดดอกได้ดี มันขยายผลในตัวด้วยนะครับ ลูกมันก็จะใหญ่สมบูรณ์นะ แล้วก็ในกรณีที่เราพ่นไปเนี่ยมันจะมีกลิ่นความเปรี้ยวจากสับปะรดนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์ที่ผมใส่ลงไปเนี่ยจะทำให้แมลงนะครับรบกวนน้อย อันนี้เป็นข้อดี ส่วนหลังจากที่ เราดูแลแล้วมีอะไรที่เราต้องให้เพิ่มนะครับ คือน้ำหมักสมุนไพร น้ำหมักสมุนไพรคืออะไร คือที่เราหาได้หมักเอง ตัวเนี้ยเราก็จะมีการพ่นบ้างสลับกับน้ำหมักปลาบ้างนะครับ หรือผสมใช้พร้อมกันบ้างนะครับ ถ้าใครมีน้ำส้มควันไม้ก็ผสมได้เลย แต่ผมก็ใช้น้ำหมักสมุนไพร เพราะว่าเราสามารถหาได้เอง จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ก็เอามาเป็นสารตั้งต้น ใส่พวกใบสาบเสือนะครับ ใบขี้เหล็ก ใบอะไรก็ได้ที่เราคิดว่ามันจะขมและแมลงจะไม่ชอบนะครับ แต่หลายคนก็จะมาแซวว่า ในกรณีที่ ใบขี้เหล็กเนี้ย เออทำไมมันมีเพแป้งเยอะ มันกันได้เหรอเพแป้ง ไม่ครับ ก็เอามารวมๆกันหลายๆตัวนะครับ แล้วก็หมัก เสร็จแล้วเราก็นำมาพ่น นะครับ ทางใบผสมกับน้ำหมักปลาทะเลก็ได้ หรือจะเดี่ยวเลยก็ได้ มันก็จะช่วยป้องกันโรคและแมลงนะครับ และการที่มันจะเกิดเชื้อรานะครับ ในการปลูกกลางแจ้งเนี่ย เป็นไปได้ยากมาก ในโรงเรือนเนี่ยยังจะเป็นไปได้ง่ายกว่า ในเรื่องของราน้ำค้างนะครับ หรือว่าแบคทีเรีย รากเน่าโคนเน่า ไอ้ตัวนี้จะเป็นยากกว่า นี่คือข้อดีนะครับ แล้วก็ลดต้นทุนตามที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกๆแล้ว ก็จะมีการดูแลเท่านี้ แล้วมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับตั้งแต่ผมปลูกมาเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักรอบสองนะครับ แต่หลังจากเก็บผลผลิตรอบแรกอะครับเนี่ยเดี๋ยวก็ได้เก็บแล้วนะครับเพราะมันเริ่มเข้าสีกันแล้วพอเก็บรอบแรกปุ๊บผมก็จะเริ่มถอนหญ้านะครับแล้วก็เอา ปุ๋ยหมักนะครับมาโรยบริเวณรอบๆโคนต้นประมาณหนึ่งถ้วยนะครับให้เขาได้ได้สารอาหารตรงนี้เพิ่มเข้าไปอีกทางดินแล้วก็ดูแลเหมือนเดิมก็จะมีผลผลิตเก็บไปยาวๆนะครับหลายๆเดือน ก็จะสร้างรายได้ให้ตัวเรารวมไปถึงมีอาหารที่มันเป็นอินทรีย์ปลอดภัยแบบออร์แกนิกนะครับออร์แกนิกคือนะครับการปลูกพืชโดยไม่ใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีก็ ถือว่าไม่ใช่ออร์แกนิกนะครับรวมไปถึงการใช้ยาฆ่าแมลงไม่ได้อยู่แล้วพวกนี้สารอาหารที่ได้นะครับ หรือว่าปุ๋ยที่มันได้เนี่ยมันจะเป็นปุ๋ยธรรมชาติก็คือพวกปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพนะครับแต่คนที่ปลูกเป็นไฮโดรโปนิกเนี่ย อันนี้จะไม่เรียกว่าออร์แกนิกนะครับก็หลายคนเข้าใจผิดนะมันก็คืออาหารปลอดภัยนี่แหละก็ไม่ได้แย่นะเป็นเป็นการปลูกที่ดีนะครับอ่าแต่เราจะโฟกัสในเรื่องของการใช้ผมดีกว่าผมเนี่ยโฟกัสในเรื่องของการใช้ยาฆ่าแมลงแล้วก็พวก ยาฆ่าหญ้าเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเมื่อเราพ่นไปเนี่ยนะครับ จะทำให้อะไรนะครับสารตกค้างเนี่ยมันอยู่ในตรงนี้นะครับหนึ่งที่รู้ได้เลยคือรสชาติมันเสียเสียเลยนะจากอ่าอ่าเป็นพืชที่อร่อยเนี่ยมันมีสารพวกนี้เข้าไปเนี่ยมันจะมีรสชาติขมนะครับ เป็นไปได้หมดพอกินไปแล้วนะครับถ้าเราให้พอดีเนี่ย โดยที่ มีการงดใช่ไหมครับมันอาจจะไม่ขมแต่มันอาจจะมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของท้องเสียกินแล้วรู้สึกมึนหัวถ้าในกรณีที่ให้สารเคมีมากไปผมเลยตัดปัญหาเลย ผมก็เลยมา เรียกว่าพาทุกคนเนี่ยปลูกให้เห็นว่าเราใช้แบบสารธรรมชาติที่เราทำเนี่ยมันก็สามารถได้อาหารเหมือนกันนะครับแล้วเป็นอาหารที่ผมเรียกว่าเป็นอาหารที่ดีนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับแต่ว่าทุกคนน่ะก็จะมีแนวทางการปลูกพืชต่างๆนะครับ แล้วก็ทุกอย่างดีหมดแต่เราให้อยู่ในศึกษาการที่เรียกว่าคนบริโภคนะครับได้อาหารที่ดีหรือว่าปลอดภัยที่สุดที่เราสามารถทำได้ในช่วงนั้นๆสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่ชอบการปลูกพืชถ้าอยากปลูกพืชเพื่อสร้างรายได้ จากมะเขือเทศเนี่ยผมแนะนำเลยเพราะว่า ผมชอบกินอยู่แล้วนะครับในทุกวันนี้นะก่อนนี้ไม่ชอบหรอก วันนี้กินแล้วก็รสชาติดีรวมไปถึงมันมีคุณค่าทางค่า มีคุณค่าทาง อาหารเนี่ยสูงนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันกินง่ายกินอร่อยอืม ตอนนี้ ใครอยากทำสามารถทำตามได้เลยติดปัญหามาปรึกษาคอมเมนต์ถามถามผมได้ วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนเพราะว่าจะปลูกพวกนั้นนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครั้งต่อไปฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะลงวิธีการแล้วก็ลงรายละเอียดดีเทลให้เยอะกว่านี้ในครั้งต่อไปสวัสดีนะครับ